ไม่หรอกแต่ว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
หลาย ๆ คนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทั้งสามตัวเนี้ยมันเลิศยังไง วันนี้เรามีเสียงของผู้บริหารมาด้วย
โอ้โห
เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะ
นิดนึงนะครับ แต่ว่าอยากให้รู้จักไว้จริงๆ
อืมอืม
อย่างที่สองเนี่ย hexapeptide nine ตัวนี้คุณสมบัติของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าเขาเป็นตัวเอกเลยนะสำหรับของ cream หลาย ๆยี่ห้อที่ที่มีราคาแพง
อืม
ๆ เนี่ยก็คงจะเลี่ยงไม่ได้ว่าจะต้องมีตัวเนี้ยเพียงแต่เขาจะใส่มากน้อย
อืม
อันนี้ก็ก็ต้องขึ้น
หัวเชื้อว่างั้นครับ
ใช่ครับแต่ของเราเต็มที่อยู่แล้วนะ
<laughs>
<laughs> คุณสมบัติอีกตัวนี้เนี่ยเขาเรียกกันเลยว่ามันเป็น Botox Light
ไอ้ที่ฉีดฉีดหน้าเนี่ยนะฮะ
อ่า คือคือหลาย ๆ คนเนี่ยต้องไปพึ่งแพทย์จริงไหมครับแต่ว่าสำหรับ
ครับ
cream ของเราเนี่ยมันจะเป็นนวัตกรรมตัวใหม่ เราเรียกกันว่า Bio Nano Technology
อ๋อผมรู้จักผมรู้จักคำว่านาโนนาโนนี่คือความละเอียดใช่ไหมฮะ
Bio ครับ ใช่ครับ
อันอะไรที่มันยิบยิบอะไรเงี้ยอ่าซึมได้ง่าย
มันเล็ก ๆ มันเล็ก ๆ ใช่ ถูกต้องครับ มันจำเป็นมากเลยเพราะว่าผิวพรรณของคนเราเนี่ย ถ้าเราใช้ระบบ Bio Nano Technology เนี่ย
ๆครับ
มันสามารถที่จะซึมเร็ว แล้วก็กระชับ
อืม
โดยที่สามารถจะยกกระชับผิวหน้าเราเนี่ยได้โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปพึ่งศัลยกรรมเลย
อืมคือว่าอยู่ที่บ้านก็ทำเองได้ครับครับ
นะฮะ สามารถทำเองได้เพียงแต่อาจจะใช้เวลาสักเล็กน้อย แต่รับรองได้เลยว่าเราเห็นผลเห็นผลแน่นอน
เห็นผล โอ้โหนี่แหละสำคัญที่สุดนะครับคือใช้อะไรมันก็ต้องเห็นผลใช่ไหมฮะอ่า
ครับ มันต้องเห็นผลแล้วอีกตัวหนึ่งสำหรับเพปไทด์ที่มีอ่ามีมีคุณสมบัติทำให้คนเราเนี่ยมีผิวค่อยๆขาวขึ้น ดีไหมครับ ค่อยๆขาวขึ้น
อืม
เพราะว่าเราไม่มี whitening ตัวที่จะเป็นสารเคมี
ถ้าทาโป๊ะขาวเลยนี่
อันนี้ก็
เหมือนโดนย้อมเนอะ
อ่าถูกต้องครับก็อันนี้เราจะไม่ไม่วิจารณ์ใครนะ
ครับ
แต่ว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่า
อ่า
White Lupin White Lupin เนี่ยมีคุณสมบัติที่ช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้น
อื
นะฮะ
ม
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีสารสกัดที่มาจากธรรมชาติหลาย ๆ ตัวนะครับ สารสกัดจากธรรมชาติหลายตัวเนี่ยเอาเป็นว่าผมจะเอ่ยถึงตัวที่ทุกคน
เอาตัวพระเอกพระเอกเลยพี่ครับ
ตัวเอกของเขาเลยแล้วกันนะครับ คือทองคำใช่ครับทองคำตอนใช่ใช่ฮะแล้วตอนนี้ราคากำลังสูงใช่ไหม
ทองคำ ที่เราใส่กันอยู่ทุกวันเนี่ย ฮะ กำลังสูง
ครับแต่ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าทองคำเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษ
ครับ
นะครับที่ช่วยให้กับการไหลเวียนของโลหิตภายใต้ผิวหนังของเราเนี่ยได้เป็นชั้นยอดเลย
ทองเนี่ยนะพี่
ใช่ครับ แต่การที่ไม่ใช่อยู่ๆเอาทองมาแปะหน้าเราแล้วอุ๊ยทุกอย่างจะใช้ได้นะ
เออ
ทองตัวนี้จะต้องเป็นทองที่ผ่าน
ผ่านการอ่ากรรมวิธี
นวัตกรรมของ ของใช่ครับแบบนาโนเหมือนกัน คือทาเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าหน้าเราเนี่ยอุ๊ยเป็นสีทองเหมือนเอาทองมาปิด
อ่าฮะ
ไอ้แบบนี้คนก็คงจะไม่สบายใจใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าทองคำเนี่ยมีเรื่องเล่ากันมาตั้งแต่สมัยมากกว่าหลายพันปีนะ
อืมเกิดไม่ทัน
ซึ่ง ตั้งแต่ในยุคของเอาพูดง่ายๆเลยตั้งแต่คลีโอพัตรา
อ่าอ่าซะหน่อย ครับครับ อ๋อรู้จัก
ทองคำนะฮะผมคิดว่าทุกคนก็คงจะเคยได้
เหมือนมาดอนน่าสมัย
อ่า
นั่นน่ะอ่า
อ่า <laughs> ถูกต้องคิดว่าทุกคนคงจะเคยได้ยินนะครับว่า คลีโอพัตราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวพระองค์เอง
อ่าชีแรงนะชีแรงชีแรง
นะฮะแล้วก็การใช้ทองคำเข้ามาอยู่กับร่างกายมีมาตั้งแต่ในอดีต แล้วเนี่ยผมก็เชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า ในปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องไม่จำเป็นจะต้องร่ำรวยขนาดเอาทองคำมาโปะหน้า แต่เรามีตัวช่วยที่สามารถที่จะทองเนี่ยสามารถที่จะซึมลึกเข้าไปในผิวของเราเลย
อืม อืม
แล้วสามารถช่วยในระดับผิวชั้นลึกของเราได้ด้วย เพราะฉะนั้นความขาวกระจ่างใสเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ในเมื่อเส้นโลหิตต่างๆของเราแล้วเนี่ยมันไหลเวียนได้ดี
อื ม ครับ
นะครับ
โอ้โหฟังแล้วขนลุกฟังแล้วต้องบอกว่าขนลุกจริงเพราะผมไม่เคยได้ยินว่าคุณสมบัติของทองคำบริสุทธิ์เนี่ยจะคืออันดับแรกเลยผมไม่คิดว่ามันจะละลายลงมาอยู่ในตัวเนื้อ cream แล้วซึมเข้าไปในผิวหนังเราได้ว่างั้นเถอะแต่พอพอฟังถึงคุณคลีโอพัตราขึ้นมาแล้วโอ้มันเขาเขาก็งามในสมัยนั้นเขาจริงๆนะ
เขางามใช่ครับ
เออ
แล้วคนสมัยนี้เนี่ยก็สามารถที่จะสัมผัสตรงเนี้ยได้โดยที่ไม่จำเป็นเลยที่
จัดมาให้แล้วอยู่ในกระปุกเดียวกันเมื่อกี้ไล่มาตั้งยาวนี่คือทุกอย่างนี่คืออยู่แค่กระปุกเดียว
ครับ ใช่ครับ ทุกอย่าง อยู่ในกระปุกเดียวโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปทำสปาหน้าด้วยทองหรือจะไปทำสปาอะไรต่างๆ
โอ้โห
ผมมองว่าตรงนี้เนี่ยประหยัดเวลา
ครับ
แล้วก็พูดได้เลยนะครับว่าราคาเนี่ยไม่สูง ไม่สูงอย่างที่ทุกคนคิด
คำถามที่
นี่คุณผู้ชมเห็นไปแล้วนะคะ นั่นก็คืออย่างที่บอกเป็นสุดยอดนวัตกรรมนะคะ ไม่ว่าจะทองก็ดีนี่นะคะ เรารวบรวมอยู่ในผลิตภัณฑ์มาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะเป็นไบโอนาโน ซึ่งที่เราบอกไปนะคะว่าไบโอนาโนเนี่ยคือมันจะมีอนุภาคที่เล็กมากในการดูดซึม
อืม
พอซึมไปปุ๊บเนี่ยคือชั้นใต้ผิวหนังคือลงลึกไปเลยเนี่ยบางทีเนี่ยมัน cream มันไม่ถึง
ค่ะใช
cream ทั่ว่ไปเนี่ยทาเต็มที่นะเอามันก็คงแค่บนบริเวณเนี้ย
อืมแบบว่าผิวชั้นบนแค่หน้าๆแค่นั้น
เอ่อ การดูดซึมไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะผลิตภัณฑ์มาเนี่ยรับรองค่ะดูดซึมใต้ผิวหนังแน่นอนก่อนที่จะตัดสินใจเราก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราซื้อไปแล้วเนี่ยมันมีความคุ้มค่ายังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูตารางคุณภาพกันนะคะว่าถ้าคุณผู้ชมตัดสินใจซื้อวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะได้อะไรบ้างนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราขึ้นมาเลย
ค่ะ อืม อ่า
อ่านี่ก็คือนะคะอย่างแนนที่แนนเห็นอยู่หนึ่งเลยส่วนผสมเนี่ยที่บอกไปนะคะว่าสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วยังยับยับยั้งเอนไซม์ที่จะทำลายคอลลาเจนเรานะคะเมื่ออายุมากขึ้น
อืม ค่ะ
นะคะคอลลาเจนเราก็จะสูญเสียไปช่วยกระตุ้นการผลิตคอลลาเจนให้กับผิวหน้านะคะแล้วก็ช่วยลดการชะลอเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควรหรือว่าคนที่เป็นอยู่แล้วก็สามารถที่จะมีวินัยในการทานนิดนึงมันก็จะค่อยๆเลือนหายไปนะคะแล้วที่สำคัญมีกรดอะมิโนนะคะที่ลดริ้วรอยลึกบนใบหน้าอย่างบางคนเนี่ยต้องไปฉีดโบถงโบท็อกไม่ต้องแล้วนะคะแล้วก็เร่งการผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออกไปพอผลัดเซลล์ปุ๊บเนี่ยผิวมันก็จะใสขึ้นนั่นเองนี่คือการทำงานแล้วก็ทำให้ผิวพรรณเราเนี่ยสวยงามแล้วก็สดใส
อืม ค่ะ
ด้วยผลิตภัณฑ์มานั่นเองนะคะท้ายนี้เราอยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ชมบ้างจ๊ะ
โอ้สุดท้ายนี้อยากจะฝากคุณผู้ชมเลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
คุ้มมากแล้วก็แบบว่าเลิศมาก
ค่ะ
บอกว่าต้องพูดเลยว่าผลิตภัณฑ์เขาดีดีค่ะ
เออดีๆเลยใช่ไหมคะราคาล่ะดีๆด้วยไหมคะ
<laughs> ใช่ อุ้ยราคาก็ดีดีเพราะว่าคุ้มถ้าเราใช้
ค่ะ
counter brand นะคะบางทีก็เป็นหมื่นแพงมากๆแต่ตรงนี้เนี่ยอยู่ที่คุณภาพดีแล้วก็เป็นราคาที่เราสามารถเอื้อมถึงได้
ค่ะ คุณผู้ชมคะจะบอกนะคะว่าหลักพันเองบอกเลยแล้วการโปรโมชั่นเนี่ยปกติเนี่ยนะคะ สามพันเจ็ดร้อย บาทลดเหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเราพร้อมให้กับคอลลาเจนด้วยมูลค่า ห้าร้อย บาทฟรีให้กับคุณผู้ชมเลยนะคะอันนี้เนี่ยหนึ่งกระปุกใช้ได้ประมาณสองเดือนแต่จะบอกว่าความแตกต่างเนี่ยมันอยู่ที่คือถ้าคุณผู้ชมลองปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมจะรู้ทันทีว่าความแตกต่างคืออะไร
อืม ค่ะ จ้ะ
แล้วก็หลังจากใช้ไปแล้วเนี่ยนะคะรับรองค่ะเหมือนแนนอย่างเงี้ยคือใช้ไปแล้วรู้สึกดีก็อยากจะบอกต่อนะคะผิวพรรณเนี่ยมันจะสดใสขึ้นจริงๆคำว่าสดใสกับแบบขาวเวอร์เนี่ยไม่เหมือนกัน
ใช่ไม่เหมือนกัน
บางคนบอกใช้แล้วอยากจะขาวเลยขาวไปนะคะความอันตรายเกิดขึ้นแน่นอนแต่อันนี้เนี่ยมันค่อยๆผลัดเซลล์นะคะแล้วก็จะใสขึ้นนะคะหลังตัวนี้เนี่ยใช้แล้วเหมือนกันรอบดวงตาเลิศมาก
ค่ะ เลิศใช่ไหม
เลิศกับกันแดดเดี๋ยว omni เนี่ยจะใช้วันนี้แหละ
อ่า
จะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาบอกคุณผู้ชมอีกเรามีหลายภาคมากแล้วก็หลายๆคนเนี่ยนะคะคือจะมาแนะนำในเรื่องของเคล็ดลับต่างกันอย่างแนนเองทำพิธีกรมันต้องเจอแสงไฟนู่นนี่นั่นนะคะบางที outdoor เนี่ยต้องเจอแดด
ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะโหแต่วันนี้เนี่ยที่นั่งอยู่ใกล้ๆผิวหน้าดีมาก
อืมค่ะเลย <laughs>
เออแหม หน้าใสจริงๆหน้าใสเพราะฉะนั้นถ้าอยากใสแบบแนนไม่ยากนะคะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะปกติ สามพันเจ็ดร้อย บาทลดเหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะคุณผู้ชมสนใจยังไงโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หรือ ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า สอง เก้า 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 ห้า นะคะพิเศษนะคะเรามีแถมคอลลาเจนสูตรเข้มข้นด้วยอันนี้ผลิตออกมาคือตอนนี้เนี่ยมีน้อยมากคือจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะคืนกำไรให้กับลูกค้าเพราะ
ค่ะ ตัวนี้เนี่ยลองใช้เราด้วยนะ
อ๋อจริงเหรอ
รสมาก
แนน อารมณ์เสียลองใช้ก่อนพี่ได้ไง
<laughs> ไม่ได้หรอกแนนแบบว่ามีเส้นสายในบริษัทนิดนึง
โอ๊ยตายแล้วน่ากลัวมาก
อ่าคุณน้าบอกว่าก็ลองให้พี่ชายใช้คือพี่ชายเนี่ยเขามีแบบว่าเป็นสิวชอบแบบว่าแกะหน้าแกะแผลเนี่ยค่ะคุณน้าก็เลยจัดไปเลยหนึ่งกระปุก
ค่ะ ค่ะ แกะ อืมค่ะ ค่ะ
แบบว่าตื่นมาโอ้ยรู้สึกดี
โอ้โหถ้าอยากจะรู้สึกดีแบบนี้ไม่ยากโทรไปเลยนะคะเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะคุณผู้ชมเชื่อว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลังจากที่คุณผู้ชมได้ลองใช้แน่นอนนะคะแล้ววันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะแนนมากๆเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะติดตามได้ในวันต่อไปค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ